ทีนี้ในแง่ของการตั้งประเด็นปัญหานะครับ ราชบัณฑิตกำหนดไว้บอกว่า ปัญหาคือข้อสงสัยนะครับ ข้อขัดข้องคำถาม หรือว่าข้อที่ควรถามหรือ ข้อที่ต้องพิจารณาแก้ไข คราวนี้ไอ้ความหมายตรงนี้มันทำให้แสดงเห็นว่าปัญหามันคือความแตกต่างระหว่าง นะครับสภาพที่คาดหวัง กับสภาพที่เป็นจริงนะครับ หรือสภาพที่เกิดขึ้นจริง กับสภาพที่ต้องการให้เกิดมันไม่เหมือนกันนี่คือเป็นที่มานะครับเป็นที่มาของของคำนิยามตรงนี้นะครับ คราวนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นนะครับ การปลูกพืชด้วยวิธีการตัดต่อพันธุกรรมนะครับหรือว่า จี เอ็ม โอ อะครับ ทำให้มลภาวะสิ่งแวดล้อม ที่เกิดจากสารเคมีลดลง นี่คือคือการตั้งประเด็นปัญหา แต่ว่า ปัญหาจริงๆหรือผลที่เกิดขึ้นนะครับ ในสภาพแวดล้อม ที่ที่ปลูกพืชที่เป็น G จี เอ็ม โอ เนี่ย กับ ปนเปื้อนสาร ไกลโฟเซต เห็นไหมเพราะนั้น ไอ้ไอ้ ประเด็นปัญหาเราตั้งไว้อีกแบบนึงนะครับแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นคืออีก อีกคนละเรื่องนะครับนี่ก็คือ คราวนี้ ไอสาร ไกลโฟเซตมันก็มีส่งผลต่อสุขภาพ นะครับโดยตรงของของของผู้บริโภคและที่สำคัญก่อนจะมาถึงผู้บริโภคคนที่ใช้นั่นแหละ ก็รับผลเต็มๆนั่นแสดงว่า สภาพที่เกิดขึ้นจริงกับสภาพที่ต้องการ มันมันสวนทางกัน เนี่ยครับก็ก็ลักษณะแบบนี้นะครับเรื่องของการตั้งประเด็นปัญหานะครับครับ ความแตกต่างนะครับนี่เห็นไหมนะครับสภาพที่เป็นจริงมีสารปนเปื้อนนะครับ ไกลโฟเซตในสิ่งแวดล้อมนะครับ ปัญหาจึงเปรียบเสมือน สิ่งที่มีไว้ให้เราใช้สมองในการหาวิธีการนะครับ หาแนวทางนะครับ เพื่อแก้ไข จาก สมมติจากเป็นปัญหาตรงนั้นนะ ที่เกิดขึ้นจากการทำของเราไม่ว่าจะเป็น ผลที่เกิดขึ้นจากการเรียนหรือว่าจากการทำงานให้บรรลุให้บรรลุ เป้าหมายตามที่ตั้งไว้เนี่ยคือ คือคือคือ ที่มาของการตั้งประเด็นปัญหาแล้วก็ ทำประเด็นปัญหา ปัญหาจนให้มันลุล่วงลงไป ครับตรงนั้นนะครับ อ่ะผมโชว์ตัวอย่างหนึ่งก็แล้วกันว่า ว่าการวิเคราะห์ว่าปัญหาว่าสิ่งใดเป็นปัญหาหรือไม่เป็นปัญหานะครับผม เห็นตารางตัวนี้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันสองประเด็นนะครับ ด้านบนบอกว่า วิธีการปลูกพืชตัดต่อพันธุกรรมนะครับ จี เอ็ม โอ เนี่ยทำให้มลภาวะ จากสิ่งแวดล้อม นะครับ ทำให้มลภาวะต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากสารเคมีจะลดลง นะครับและอีกประเด็นหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าถ้าปลูกพืชด้วย จี เอ็ม โอ เนี่ย บางครั้งเนี่ยคนที่รับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ร่างกาย มีภูมิคุ้มกันอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ นะครับ คราวนี้ นะครับ สิ่งที่คาดหวังนะครับ สิ่งที่คาดหวังบอกว่าการปลูกพืช ด้วยวิธีการตัดต่อพันธุกรรมเนี่ย ทำให้ สารนะครับปนเปื้อน นะครับที่มีผล นะครับที่มีผลต่อสุขภาพของผู้ใช้เคมีและผู้บริโภค แล้วก็ สิ่งที่คาดหวังคือ ผู้บริโภคนิยมรับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบนะมันก็จะ มันก็จะแตกต่างกัน ครับส่วน อันสุดท้ายนะครับ ประเด็นปัญหานะครับประเด็นปัญหาก็บอกว่าการปลูกพืชด้วยวิธีการตัดต่อพันธุกรรมเนี่ยส่งผลต่อสิ่งแวดล้อม นะครับแล้วก็ สุขภาพของผู้บริโภค จะเห็นว่า สิ่งที่เกิดขึ้นจริงสิ่งที่คาดหวังประเด็นปัญหา ครับมันก็แตกต่างกันพอสมควรนะครับผมผมยกตัวอย่างสองสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ ปลูก พืชที่ตัดต่อพันธุกรรมด้วยกับเรื่องของการ กิน กินผักที่มีสีเนี่ยนะครับ ผมจะย้อนกลับมาเรื่องประเด็นปัญหาว่า ผู้บริโภคไม่นิยมรับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบ นะร่างกายจะไม่มีภูมิคุ้มกัน นะครับสิ่งที่คาดหวังบอกว่าผู้บริโภคไม่นิยมรับประทานผัก ที่มีสีเป็นองค์ประกอบ นะสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ถ้ารับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบเนี่ยทำให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเห็นไหมครับก็คือตั้งตั้งประเด็นพวกนี้ให้ชัดนะครับตรงนั้นนะครับก็ค่อยๆค่อยๆฝึก นะครับบางครั้งคิดกลับไปกลับมามันมันจะ ทั้งคิดในทาง ไปทางขวาบ้างทางซ้ายกลับมาบ้างนะครับเป็นเหมือน ท่านใดที่เป็นอุปัชฌาย์ก็คือทั้งอนุโลมและปฏิโลมครับ ก็ก็จะเกิดทักษะนะครับเวลาที่ฝึกบ่อยๆนะครับตรงนั้นนะครับ คราวนี้ <coughs> จากประเด็นปัญหานะครับ นะครับจากสถานการณ์นี้ก็คือบอกว่าหนึ่งการปลูกพืชด้วยวิธีการตัดต่อพันธุกรรมส่งผลต่อสภาพแวดล้อม นะครับแล้วก็ต่อสุขภาพ ของผู้บริโภค นะครับ ผู้บริโภคไม่นิยมรับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบ นะครับร่างกายจะไม่มีภูมิคุ้มกันนะครับ ก็คือก็จะได้เห็นว่าจากที่คุยกันทั้งหมดเนี่ยก็จะได้ประเด็นปัญหาสองเรื่อง ตรงนั้นนะครับ คราวนี้ นะครับก็เป็นประเด็นคำถามว่า เอาปัญหาตรงนั้นมาตั้งคำถาม นะครับว่าการปลูกพืชด้วยวิธีการตัดต่อพันธุกรรมนะครับ ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม นะครับและ ต่อสุขภาพของผู้บริโภคอย่างไรเนี่ยก็เอาตัวนั้นมาตั้งคำถามมันก็จะเกิดคำถามขึ้นแล้วก็จะนำไปสู่ของการ การศึกษาอิสระต่อไปนะครับหรือข้อที่สองบอกว่า ผู้ที่ไม่ นิยมบริโภค นะครับผู้ที่ไม่นิยมรับประทานผักที่มีสีเป็นองค์ประกอบเนี่ย จะทำให้ร่างกายขาด ภูมิคุ้มกันโรคได้อย่างไรเนี่ยก็คือนั่นก็เอาตัวนั้นมาตั้งเป็นประเด็นคำถามนะครับตรงนั้นนะ